สบายดีจ้าพี่น้องสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้กับแม่น้อยมาท่าธาตุโพนเด้อพี่น้องเด้อมีงานประจำปีพี่น้องก็อยู่ในพระธาตุโพนก็มีแต่ห้าน คนขายเครื่องขายของเนาะ งานอยู่ในวัดนี่แหละจ้าพี่น้อง งานบุญพระธาตุโพน มีของขายหลายหลายพี่น้องเลย มากับพ่อวันสองคนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ยตาย งานคนหลายหลายพี่น้องเลยของขายก็หลายหลาย พี่พ่อวัน ทางเขาวัด เขาไปวัดกันเนาะพี่น้อง อ่ะ โอ้ ผู้คนมีสินผ้าถอกผ้าถุง เดี๋ยวออกมาสิมา นี่ค่ะสิเข้าวัดก่อนพี่น้องเลย ออกมาแล้วก็สั่งเสียนถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งของซื้อของขายกันอีกเนาะ ได้เอาดอกบัวได้พอได้พอวันเอาดอกบัวก็ได้ เอาสองอันพอวัน เอาเอาไปไหว้พระธาตุพี่น้อง แม่น้อยกับพอวันก็ได้มา ไหว้พระธาตุเด้อพี่น้องเด้อมีคนมาไหว้หลาย แม่น้อยก็ได้มา ขอพรนำเพิ่น ย่างอ้อมพระธาตุสัก สามรอบเวียนเทียนพี่น้อง เฮ็ดคือเวียนเทียนนั่นแหละจ้ะพี่น้อง ก็ ยามมื้อเช้าก็มีคนมาหลายยามมื้อเช้าก็ มื้อบุญ มากับผู้ดีอัน ประสบผลมีบุญเลย มาเวียกกับพอวันก็เลย แผ่ไหว้ขอพร รอบที่สองเหลืออีกรอบหนึ่งพี่น้อง ย่างเวียนเทียนสามรอบ คนก็หลาย มาขอพรคนหลายหลาย นั่นนี่ รอบที่รอบที่สามเลยพี่น้องเด้อ วันนี้แม่น้อยย่างรอบที่สาม สามรอบเขาก็ จุดธูปลงบัดนี้ คือว่าเขาขอพร ให้แม่น้อย ย่างเวียนเทียนขอพรนะเพิ่นก่อน ก็ครบรอบที่สามเนาะพี่น้องบัดนี้ ครบรอบที่สามพอดีเลย วันกัน พี่พี่กล้องนะ วันนี้พ่อวันบอกเพิ่นเนาะให้เพิ่นรับรู้ เขาได้มาขอพรเขาได้มาบาให้ลูก ฮักเพิ่นอยู่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยได้มาบาให้ลูกสาวลูกฮักอยู่ประเทศไทย เพิ่น สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั้งลุ่มนี่ก็ แม่นบอนเขาอันเพิ่นมาแก้บะมาบะพี่น้องคนก็มาบะหลายมาแก้บะก็หลาย ช่วงมื้อบุญก็จะอัน คนหลายเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นงานบุญเนาะ คนก็หลายเดี๋ยวสิพาเราเบิ่งรอบเขาขายเครื่องขายของเขาอยู่ข้างนอก
ไปเป็นบริ
แถวรอบๆวัดเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
เพราะว่าในชาตินี้เจ้าไปแก่ความได้ให้บุญรู้ตอบสนองรู้สาธุเนาะ สัพพิทุกแต่งผ้า
บูชาดอกไม้ดอก
บริวารหลอมวัด
ของทำบุญ
มีบุญอะไรต่อกันเด้อจะเป็นปันปลายเกินลงไปบ้าง ให้ที่ยศพระเดินจบทุก
นี่คืองานบุญธาตุโพน นี่ก็คือหม่องศักดิ์สิทธิ์เขาขายเลย
เกิดมา
แม่ใส่ดอกใส่บา
เกิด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 
อันนี้ก็เพิ่นเฮ็ดหม่องให้ คนมาถ่ายรูป
ลุงป่าอา
วัดมี มีคนหลายแล้วก็มีคนขายเครื่องขายของสินไหมพี่น้อง ห้านสินไหมห้านขายเสื้อโพงเสื้อผ้า เมิด ในงาน หิวข้าวบ่พอวัน เลาะ เบิ่ง หลายคนหลายขนาดเลย แต่นี่ฮะกันนั่น เวลาสิบโมงเช้าหนึ่งได้พี่น้อง คนยังมาเต็มเลย มาเบิ่งบรรยากาศแถวขายเครื่องพี่น้อง สิ่งนอกสิ่งใน มื้อนี่เป็นมื้ออันเปิดงานมื้อมื้อที่สองใดวันใด อันนั้นบ่ เออยังบ่ทันเปิดงานแม่นบ่ถ้าเขาอันคบงานกันเนาะ อ้าของขายหลายอะไรอะ ผู้ของขายผู้เลาะไปทางคน คนมาเต็มพี่น้องคนมาหลายขนาดเลย มีหมดหยังอีกอะ
เบิ่งได้เด้อ เลเด้อ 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 เครื่องเด็กน้อยงามๆ
เสื้อผ้า
โตสิบพัน สิบห้าพันซาวพัน
แล้วเสื้อผ้าก็มีแต่เสื้อผ้า
เข้ามาเบิ่งได้เด้อเลเด้อเลเด้อ
มีโซนของกินก็มีโซนของกิน
เลเด้อ เลเด้อ
วันนี้เขาก็สิอันออกเมื่ออยู่หม่องรถเด้อพี่น้อง อันนี้แถวของเล่นเล็กน้อย คน อันนี้แม่นหม่องขาย ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยหม่องขายข้าวปอกข้าวปุ้น ใครอยากกินข้าวปุ้นเขามานั่งกินข้าวปุ้นแต่นี้ วันนี้เขาก็สิออกมือ คนกำลังหลั่งมาเนาะพอวันเนาะเฮาก็ เฮาก็ได้อันออกเมือเลยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาพระธาตุโพนนี่ก็ อัน มาบะให้อันนั้น เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นให้มาบะให้เลยมาบะให้เพิ่น หากะสิฮอดทางออกนะพี่น้อง มาจากพระธาตุโพนเรียบร้อยแล้วก็แม่น้อยก็สิมาเลาะเบิ่งของกินของอยากนะ ใน ตลาดป่าตลาดดงเพิ่นว่า บะให้ลูกเรียบร้อยแล้วก็ อ่า มีแต่ผลไม้บ่นี่บ่ มีแต่ผลไม้ได้ กับแมงทอด แมงทอด ไม้ น้ำอ้อยเนาะ หอย เออมีเขียดแห้งนำ หัวฟัก มีสัตว์ป่าหลายเนี่ย เอากระต่ายก็มีบ่นี่บ่ อ่าขายได้กระต่ายนะโอ้ย เออมันยังอันนี้ฮะ บ่อันดำๆนี่มันยังนี่ กระหอกบ่นี่อ้าก็เคยเห็นกระหอก ไปเขานี่กระหอกพี่น้อง อันนี้ฮะกระต่ายน้อยเพิ่นขาย ตัวหนึ่งร้อยกว่าบาท ห้าสิบพันมันว่า แม่นบ่นี่บ่ แม่นนะแม่นหยังอันนี้เนาะ นก เล็ด แล้วนี่ก็แล้วนะพี่น้องนะ เออมีสัตว์ป่าหลายนะทางนี้นะ มีสัตว์ปงสัตว์ป่าหลายขนาดเลย ของขายนะลูกหลายอยู่ไข่มดแดง ไปทางใดก็เจอมายังนายวัน กระป๋อมบ่น่ะอ๋อกระป๋อมกาอันยังไงเบิ่งดู
อันนี้แม่งแข้ง
แมงแคงก็มี
สิบห้าก็ขาย
ยังเด้อพอวันโอ้ สุดๆบักใหญ่แท้เนาะกระป๋อมกา
เอาบ่สิบห้า
อืม
เอาบ่เอา
ได้เอาในถุง บาทหนึ่งแมงแคงแสนซาวกว่าบาท พอดีสี่ร้อยบาทเนาะอันนี้เนาะ สี่ร้อยแมงแคงป้าไข่อยู่บ่
ขาย
อืม อันนี้หันกระป๋อมใหญ่ใหญ่พี่น้องกระป๋อมกา อันหอยนี่ขายยังไงหอยนี่ฮะ
โลห้าสิบ
อันนี้โลหนึ่งบ่อันนี้อยู่ในกระโต๊ะนี่
แม่น
โอ้โลห้าสิบพันแพงเลยเนาะ เอาไปเฮ็ดอะไรกินน่ะนี่ฮะ
ไปย่างไปย่างอะไร
เนาะ ต้มแล้วก็ก้อยอันนี้หันเขาห้อง หอยเดือยเด้อเนาะ หอยปังอันนี้เนาะเออหอยปังก็มีได้ ตลาดดงเพิ่นว่า เออสิซื้อเขียงมาก่อน มีของขายหลายอยู่ น้ำพงน้ำผึ้งพี่น้องเอ้ย หักแมงแคงอะ แพงกระโดดไหม สี่ร้อยบาทพอ ขายให้พี่น้องโอ้นี่ก็สัตว์ป่าอีกนี่ กระหอกกระแต หลายขนาดไก่ป่าบ่นี่
แม่นแม่น
และนี่เด้แม่นยังกันนี่ฮะ
เห็นเห็น
เออเห็นเด้อพี่น้อง
เออได้เท่าตัวเดียวนี่นะ
เห็นบ่แม่นยังกันฮะ
ลูกเป็ด จอนทอน
นกเป็ดอันนี้เด้แม่นยังนี่แล้ว
แม่นแล้วไก่ป่าแล้ว
เออแล้วกับไก่ป่า มันลึกเนาะ น้ำผึ้ง
น้องงัวน้องงัว
อืม น้องน้องงัวพี่น้องเลย ขายในใดหัน
แสนเช้าน้อง
เออสี่ร้อยบาทเนาะ แต่บ่บ่แพงปานใดเนาะ ก็สี่ร้อยพี่น้องไง ตะกะแตนทอด ตะกะแตนทอดขายในใดในตะกะแตนทอดกันนี่ จานละสิบพันสี่สิบบาทเด้อพี่น้องเลยตะกะแตนทอดนะ